ครับแล้วเราก็มาถึงวัดถ้ำแฝดแล้วนะครับผม นี่นะครับวัดถ้ำแฝดครับหลวงพ่อสัมฤทธิ์นะครับผม เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราจะเดินดู เดินไหว้ สักการะ นะครับผมเพราะวันนี้ตั้งใจที่จะมาเลยครับ ป่ะเราไปเดินดูกันดีกว่า เราจะมา <coughs> สักการะหลวงพ่อสัมฤทธิ์นะครับผม นี่ วัดเงียบมาก ในถ้ำไม่มีเดี๋ยวค่อยลงไป ว่ากันดีกว่า นี่ เราก็ลงไปดีกว่าครับผม เราไปไหว้หลวงพ่อสัมฤทธิ์กันก่อนดีกว่า ครับ นี่ผม วิหารพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่ครับ มาขอพรได้นะครับผม สุว่าหลวงพ่อสัมฤทธิ์น่าจะอยู่ข้างบน เดินไปก่อน วัดเงียบมาก <coughs> ต้องขออภัยด้วยกับเสียงนะครับพอดีเพิ่งถึง นะครับอาจจะเสียงแหบไปหน่อย น่าจะอยู่ข้างบนครับพ่อสัมฤทธิ์ เราเดินขึ้นข้างบนดีกว่า นี่ครับ ขออนุญาต เข้าไปไหว้ก่อนนะ
ของพอรอบใต้ดวงแก้วเสริมดวงเป็นสิริมงคลได้นะลูก
ครับ
ลอดจากปลายเท้ามาหาหัว ตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วเราก็ สักการะหลวงพ่อสัมฤทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็เหมือนจุดนั่งพักจุดหนึ่ง รู้สึกว่าร่มเย็น สบาย หายเหนื่อยแล้วครับผม ไปขอพรหลวงพ่อมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยว ต้องเดินทาง ไปหาพ่ออีกนะ ก็ไปเซอร์ไพรส์เขาหน่อย แล้วก็ มีของบูชาอย่างหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้คำแนะนำจาก คนดูแล คนเฝ้า คน อาการที่อยู่กับหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้ เขาก็แนะนำมา ได้ดีพอสมควรก็3ข้อที่หลวงพ่อเขาขอไว้ ก็จะทำให้ได้ครับ อันนี้ก็เราก็ ต้องเดินทางต่อแล้ว เดี๋ยว ต้องไปขับรถไปหาพ่อ อีก โอเคครับผม ถ้าใครสนใจมาวัดถ้ำแฝดจังหวัดกาญจนบุรี ขอแนะนำให้มาได้นะครับผม มาทำบุญ มาสักการะหลวงพ่อได้นะครับ วัดถ้ำแฝดแห่งนี้ รู้สึกว่า ดีมาก ผมว่าดี เป็นวัดดีอย่างหนึ่งนะครับผม บรรยากาศดี ถ้าใครสนใจจะมาทำบุญสักการะหลวงพ่อได้นะครับ ที่วัดถ้ำแฝดจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม มาขอเชิญชวนมานะครับผม มาสักการะหลวงพ่อได้นะครับ อันนี้ว่าเราได้เห็นทางลงถ้ำอยู่ แต่เราเข้าไปไหว้ในถ้ำดูสักนิดนึง ก่อนกลับขอแวะก่อนขอแวะก่อน โอเคครับ ห้ามอะไรเนี่ย คณะต่อน้อง ห้าม ลองถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่ ทำบุญ แต่ดูดีกว่าว่าข้างล่างนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ขอไหว้ก่อนนะครับผม
20,000ที่โทรคุยกับโยมอาวันวุ้นเส้นก็ช่วยมา10,000ที่เหลือขาดเหลือก็ ไปเขย่าเสาสถานี